สวัสดีค่ะ วันนี้เก๋เป็นตัวแทนจาก Be Get by Butterfly นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่อง Galvanic Spa หรือว่า GS ต่อไปเด็กเก๋จะเรียกว่า GS เลยนะคะ เพื่อความง่ายแล้วก็กระชับของคลิป เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เพื่อคลิปเนี่ยจะได้เร็วๆมากๆ เก๋จะทำไปด้วยแล้วก็อธิบายวิธีการต่างๆไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้ใส่เหล็กจัดฟันมาเพื่อให้เพิ่มความมั่นใจว่าใครที่ใส่เหล็กจัดฟันนะคะ ใช้ตัว GS ได้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวแต่ว่าอาจจะพูดไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เครื่อง GS เนี่ยมันจะมีประกอบไปทั้งหมดด้วยตัวเครื่อง แล้วก็จะมีหัวทั้งหมด สี่ หัว ตัวหัวที่เราทำที่สำคัญเลยก็จะเป็นหัวนี้นะคะ หัวนี้ แล้วก็หัวต่อไป ตัวนี้หัวที่สองจะช่วยพวกเรื่องร่องแก้มริ้วรอยต่างๆ ตรงเนี้ยค่ะ แล้วก็หัวที่สามอันนี้จะช่วยพวกเรื่องเซลลูไลท์นะคะ หัวสุดท้ายอันนี้จะเป็นช่วยเรื่องผม อุปกรณ์ต่อไปก็จะมีตัว เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist ค่ะ แล้วก็พระเอกของเรา ตัวเจล ว้าว เจล Galvanic ตัวนี้จะมีนวัตกรรม age loc เราจะใช้ทั้งหมด สอง อัน ก็คือตัว Pre-Treatment Gel แล้วก็ตัว Treatment Gel นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มแรกเนี่ย ก็ใช้เจล เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเตรียมไว้ละ เวลาใช้เราบีบลงหน้าเลยค่ะ ใครจะบีบที่มือก็ได้นะคะ แต่ว่าเก๋ถนัดเอาลงหน้าเลย เร็ว แล้วก็วิธีการทานิดนึงนะคะ ไม่ใช่เหมือนทาครีม คือเราทาให้ทั่วหน้า ปาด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 แค่นั้นจบ ไม่ต้องวนให้แบบว่าเจลมันซึมลงไป เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เจลมันจะหนืดเป็นสีขาวๆ แล้วก็เราต้องทาเร็วนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยเราฉีดสเปรย์ ฉีดสเปรย์ให้ทั่วหน้า แล้วก็ฉีดสเปรย์ที่มือด้วย วิธีการใส่อย่างนี้เลยค่ะ ใส่แบบนี้กดลงไปจึ๊ก แล้วก็เปิดเลขหนึ่ง โอเค หมวดที่หนึ่ง วิธีการจับเครื่องนะคะ ใช้มือแบบนี้ จับแบบนี้ โอเคนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เปิดเลขหนึ่ง เอามาแตะที่หน้า โอเค แล้วก็ค่อยๆวนเลยค่ะ หลักการของเก๋ง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราทำ เริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ถ้าเราไม่มีแลนด์มาร์กเลยเนี่ย เวลาเราทำมันจะมั่วมาก เก๋จะเริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็ข้างในออกข้างนอก ตัวนี้ตัวแรกจะไม่มีเทคนิคอะไรมากนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวดีท็อกผิว ก็คือว่าเวลาที่ สารต่างๆที่มันตกค้างอยู่ภายใต้ผิวเราอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกล้างหน้าไม่เกลี้ยงสารสเตียรอยด์หรืออะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ตัวนี้มันจะไปดึงออกมาหมดเลยนะคะ เราทำไปเรื่อยๆ ทั่วหน้าแล้วก็มาวนเริ่มต้นที่ใหม่ เพื่อไม่ให้งง ตัวนี้เขาจะตั้งเวลาไว้ สอง นาทีนะคะ เครื่องเนี่ยมันจะดังทุกๆ สิบ วินาที พอ สามสิบ วินาทีหลังเนี่ยมันจะดังทุกๆ ห้า วินาที เป็นการบ่งบอกว่าเครื่องมันยังทำงานอยู่ ถ้าใครทำทำไปแล้วเงียบนี่แปลว่าเครื่องดับนะคะ หลักการอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะต้องแนบหน้าเสมอ ตัว galvanic spa เนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ากระแสกัลวานิก กระแสกัลวานิกคืออะไร มันจะใช้ร่างกายกระแสในร่างกายเรานะคะ ปรับเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้า ทำให้เครื่องนี้มันทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาถ้าเราทำให้คนอื่น เราจะต้องแตะตัวคนอื่นเขาด้วยนะคะ ไม่งั้นกระแสมันจะไม่ครบวงจรค่ะ แล้วก็เครื่องมันจะไม่ทำงาน วนให้ทั่วหน้าแค่นั้นนะคะ ข้างในออกข้างนอก ใครที่มีปัญหาพวกสิวเซียนอะไรนะคะ เน้นไปเลยตรงจมูก แป๊บเดียวสิวเซียนก็จะหายหมดค่ะ ตัวนี้ง่ายมาก เครื่องนี้ดียังไง เครื่องนี้เนี่ยต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่าเรามีการดีท็อกผิว ดีท็อกผิว โอ้ โอเค เดี๋ยวก่อน ก็คือตอนนี้เนี่ยมันจะตั้งไว้แค่สองนาที พอสองนาทีเนี่ยหมดเวลาปุ๊บเราก็ต้องไปล้างหน้า ล้างหน้าเนี่ยล้างน้ำเปล่านะคะ เวลาล้าง เออ เดี๋ยวกด ให้มันดับ เสร็จแล้วทีนี้ก็ กดปุ่มนี้นะคะ หัวมันจะเด้งออกมาเลย แล้วก็เอาเครื่องเนี้ย เอาหัวเนี้ยไปล้างด้วย การล้างล้างยังไง จับตั้งไว้อย่างนี้นะคะ จับตั้งไว้อย่างนี้ อุ้ย จับตั้งไว้อย่างนี้ แล้วให้น้ำมันผ่านอย่างนี้ ถ้าเราจับตะแคงหรือแบบอะไรเงี้ย เดี๋ยวน้ำมันจะเข้าบริเวณนี้ได้ ซึ่งทีนี้เนี่ยมันจะมีผลต่อกระแสไฟฟ้านะคะ เวลาล้างอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ใช้ตรงอุ้งนิ้วมือนะคะ อย่าใช้เล็บ เพราะว่าถ้าเราใช้เล็บแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตรงพื้นผิวตรงเนี้ยเป็นรอย อาจจะมีผลต่อการส่งกระแสไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปล้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวกลับมากันใหม่มาต่อกันเลยนะคะ
โอเคค่ะเรากลับ
หลังจากไปล้างหน้าแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ รู้สึกว่าเวลาล้างหน้าแล้วหน้าเราลื่นมากๆเลยหรือเปล่าเหมือนเก๋ โอเค หลังจากนั้นพอเราล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาลงตัวที่สอง อันนี้จะเป็นตัว treatment gel นะคะ ทำเหมือนกันเลย เริ่มแรก หยดใส่หน้าเลยค่ะ ทาเร็วๆนะคะ เออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครทำห้องแอร์นะคะ เจลมันจะหนืดเร็วมาก เกดแนะนำให้ทำห้องน้ำหรือไม่ก็ห้องที่ไม่ใช่ห้องแอร์นะคะ โอเค ทาแค่นี้ ทั่วหน้า พอจบ แล้วก็ฉีดสเปรย์ค่ะเหมือนเดิม ฉีดสเปรย์ที่มือด้วยอย่าลืม ต่อไปอันนี้กดเลขสอง โอเค กดเลขสองนะคะ แล้วมาแตะที่หน้า เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องเอาตัวเนี้ยไปดูดกับไอตัวที่แล้ว ก่อน ไปดึงเอาสิ่งสกปรกออกมา เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยทำไปทั่วหน้าก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้างล่างขึ้นข้างบน แล้วก็ข้างในออกข้างนอก ตัวนี้จะต้องแนบหน้าตลอดนะคะ เก๋จะวนประมาณสองรอบ ต่อไปต้องตั้งใจดูนิดนึงนะคะ โอเค เริ่มแรกจะทำให้หน้าเรียวค่ะ สั่นๆอย่างนี้ แล้วก็ดึงไปไว้ที่กกหูสองวิ ปกติแล้วเนี่ย เก๋จะทำเวลานับก็คือนับไว้สิบครั้ง แต่อันนี้เวลาอาจจะไม่พอ งั้นเก๋ทำข้างเดียวให้ดูก่อนแล้วกันนะคะ พออันแรกนี้ปุ๊บ ทำหน้าเรียวเสร็จแล้วปุ๊บ อย่างที่สอง เตอใครที่มีตรงร่องแก้มตัวเนี้ยค่ะ ทำให้เป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ แต่ปกติแล้วพอเก๋ทำข้างนี้เสร็จแล้วเก๋จะย้ายไปทำข้างนี้นะคะ แต่ว่าเวลามันอาจจะไม่พองั้นเร็วๆเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปทำกันสองข้างนะคะ เวลาทำ อันนี้ทำเป็นรูปตัว C หลักการอีกอย่างหนึ่งก็คือขึ้นหนักลงเบานะคะ พอทำเป็นรูปตัว C เสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปปีกจมูกค่ะ วนกันไป สิบ นาที นับ สิบ ครั้ง สิบ ครั้ง สิบ ครั้งนะคะ พอปีกจมูกเสร็จแล้ว เรามาเน้นตรงใต้ตากันค่ะ อันนี้เก๋จะดึงข้างๆขึ้นนิดนึงนะคะ นี่ ใครที่มีตรงถุงใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย จะสังเกตได้เลยนะคะว่าถุงใต้ตามันหายไป อืม พอถุงใต้ตาเสร็จปุ๊บ ยกคิ้วค่ะ เครื่องนี้มันมีคุณสมบัติหลายอย่างเลย ยกคิ้วเสร็จแล้วตรงไปตรง หน้าผากก่อนนะคะ มีคุณสมบัติอะไรบ้าง คุณสมบัติของเครื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว ฝ้ากระ ริ้วรอย ทำให้หน้าขาวเรียบเนียนรูขุมขนกระชับ เชื่อไหมคะว่ามันช่วยได้หมดเลย ตอนแรกเก๋ก็ไม่เชื่อเหมือนกัน แต่ว่าพอลองใช้เองเนี่ยรู้เลยค่ะว่าเครื่องมันดีจริงๆ คลิปเก๋วันนี้อาจจะบอกได้ไม่หมดทุกอย่างนะคะ ลืมบ้างอะไรบ้าง ถ้าใครสนใจหรือว่าแบบอยากถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็แอดไลน์เก๋มาได้เลยนะคะ หลังจากนี้ปุ๊บก็ อันนี้คือหมดหมดขั้นตอนทุกอย่างแล้ว ที่ทำเทคนิคกับหน้า แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครแบบว่าเน้นตรงไหนก็เออกังวลตรงไหนก็เน้นตรงนั้นเพิ่มเติมอย่างเก๋เป็นรอยสิวที่คางอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเน้นที่คางเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ยอืมแล้วก็ถ้าอยากหน้าเรียวก็อย่างเงี้ยนะคะ สั่นๆๆแล้วก็ลากไปที่กกหูเห็นไหมมันก็จะหมดเวลาแล้ว จากนี้เราก็ไปล้างหน้า พอล้างหน้าเสร็จก็สามารถทาครีมต่างๆได้เลย จะบอกว่าหลังจากใช้เครื่องนี้เนี่ย ครีมที่เราใช้ทั้งหมดประสิทธิภาพของครีมเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นด้วย โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ใครอยาก สอบถามข้อมูลอะไร แอดไลน์เก๋มาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี N O O G A Y K A ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าเก๋จะมาสอนการใช้หัวอีกหัวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเทคนิคการทำหน้าเรียวอีกอย่างหนึ่งด้วย โอเค ขอบคุณมากค่ะ แล้วติดตามชมกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ